โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสำหรับเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมวันที่ ยี่สิบเก้า โอเค ใช่ครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ นี่แหละ สามสิบ เนาะ ก็สำหรับฟุตบอลนะฮะ คืนนี้นะฮะก็ มี อี เอฟ แอล คาราบาวคัพนะครับ ก็พูดถึงทีมเราเหมือนเดิมเลยนะฮะ ก็จะเป็นรอบห้าเนาะ อันนี้รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ไม่ใช่รอบสี่ดิ รอบสี่รอบห้าอะไรไม่รู้นะฮะ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะฮะที่ จะแข่งกันวันนี้ก็พูดถึงทีมของเรานะฮะลิเวอร์พูลนะฮะคืนนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซ นะฮะคู่ปรับตั้งแต่ Community Shield นะฮะแพ้จุดโทษไปแล้วก็ล่าสุดเมื่อ สี่ห้า สัปดาห์ที่แล้ว นะฮะก็บุกไปแพ้พาเลซนะฮะ สองหนึ่ง ที่เซลเฮิร์สพาร์คบ้านพาเลซเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการเจอครั้งที่สามในซีซั่นนี้เลยนะฮะก็คือใน อี เอฟ เอล ครับนะครับ ก็ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะฮะสถานการณ์ล่าสุดของเราเนี่ย นะครับลิเวอร์พูลของเราแพ้ แพ้ต่อเนื่องมานะครับก็ แพ้ห้านัดจากหกเกมหลังสุดนะชนะแค่นัดเดียวก็คือนัดที่ไปชนะแฟรงก์เฟิร์ต ห้าหนึ่ง ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเอง นะครับนอกจากนั้นก็แพ้หมดเลยแพ้แต่พาเลซเชลซี นะครับกาลาตาสลายนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ล่าสุดพึ่ง น้อยเบรนท์ฟอร์ด นะก็แพ้ไป สองหนึ่ง อ่า สามสอง นะครับ ประมาณนี้นะฮะส่วนสถานการณ์ในคืนนี้เนี่ยก็คิดว่า น่าจะจัดตัวสำรอง นะครับกองหน้าก็น่าจะเป็นอลิซาเดอร์อิซัก ขวาน่าจะเป็นเฟรดิโกเคียซ่าซ้ายน่าจะเป็นลีโอเอ็นกูมูฮา นะครับหลักๆน่าจะได้พักแน่นอนไม่ว่าจะเป็นโซโบสไล นะครับฟังไดโคนาเต้อาจจะได้พักอยู่แล้วกองหลังก็ไม่ได้พูดถึงนะฮะก็น่าจะเป็น ซ้ายน่าจะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับ เนาะแบ็คขวาก็น่าจะเป็น แรมซี่ใครจำได้บ้างแรมซี่แรมซี่ที่เราซื้อมาจากอาเบอร์ดีนนะ ลีสกอตแลนด์นะฮะ แล้วก็โจโกเมสน่าจะได้ออกสตาร์ทนะฮะพร้อมกับเอนโด นะครับผู้รักษาประตู วูดดี้นะฮะวูดดี้วูดดี้ เฟรดดี้วูดแมนเนาะใช่ไหมที่เอามาจากที่เซนฟรีมานะครับแล้วก็กองกลางสามตัวเนี่ยน่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์นะฮะคอนติโจนแล้วก็ เอนยูนี่นะครับอันนี้คือล่าสุดที่คิดว่านี่ที่คิดว่าน่าจะลงนะ แต่ถ้าจัดแบบนี้จริงๆผมบอกเลยครับว่า เตรียมตัวตกรอบได้เลย นะฮะเพราะว่ายังไงคริสตัลพาเลซเขามาเต็มอยู่แล้วนะฮะล่าสุดที่โอลิเวอร์กลาสเนอร์ โอลิเวอร์กลาสเนอร์นะฮะให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาจะบุกไปชนะลิเวอร์พูลและจะผ่านเข้ารอบต่อไป ซึ่งแน่นอนครับขนาดเราเอาทีมทีมตัวจริงนะ ทีมชุดใหญ่ไปแข่งที่บ้านพาเลซเราจะแพ้ แล้วนี่เอาทีมชุดสำรองลงแล้วเจอพาเลซที่แบบว่าเกือบเต็มอ่ะผมเชื่อว่าเกือบเต็มแน่นอนพาเลซ นะครับดีไม่ดีปานเต็มแน่นอน ชุดใหญ่อยู่แล้วของเขา นะฮะยังไงก็แพ้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องมานั่งคิดอะไรเลย แล้วก็จะแพ้คาบ้าน คาบ้านอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคืนนี้นะครับผมพูดแบบนี้เลยนะครับ เนาะ ประมาณนี้แล้วก็ส่วนรูปเกมนะฮะก็ต้องบอกว่าถ้าจัดทีมตามนี้จริงๆต้องบอกเลยว่าอาจจะสูสีนะฮะ ของเกมไม่เหนือกว่าดีไม่ดีเป็นรองด้วยนะครับดีไม่ดีเราจะเป็นรองของคริสตัลพาเลซด้วย นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะเจอคืนนี้แล้วก็ พาเลซก็จะผ่านเข้ารอบต่อไป นะครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดนะ นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะฮะที่เป็นข่าวว่า อาร์เน่สล็อตนะครับอาจจะโดน ปลดออกจากตำแหน่งภายใน สี่ถึงห้า นัดนี้ล่าสุด นะครับก็ ที่เป็นข่าวมานะฮะที่บ่อนรับพนันอันนี้มานะฮะล่าสุดเนี่ยฟาบริซิโอ โรมาโนออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นบอร์ดบริหารเจ้าของทีม เอฟ เอส จี นะฮะ Fenway Sports Group เนี่ย ก็ยังเชื่อมั่นแล้วก็ไว้วางใจอาร์เน่สล็อต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเหมาะสมมากกว่าอาร์เน่สล็อตที่จะแก้ไขวิกฤตนี้ได้ นะครับเขาให้ยืนยันแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าชะลอเรื่องการต่อสัญญาเอาไว้ก่อน นะฮะนี่คือสิ่งที่ สิ่งที่ออกมาล่าสุด นะครับก็ตามนั้นคือ ไม่รู้จะแสดงความคิดเห็นไปไปด้วยเรื่องอะไรเนาะเพราะว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าก็ตามนั่นแหละ ตามสโมสรว่ามานั่นแหละว่าเขาจะว่ายังไง นะฮะก็ลองดูผลงานไปคืนนี้ว่าจะเป็นยังไง นะครับ เนาะประมาณนี้นะฮะโอเค เรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ ทีมลิเวอร์พูลของเรานะฮะคือมันคือวงการกีฬาบ้านเรา หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะเมื่อวานนี้ข่าวเช้าอีกแล้วนะฮะ ไม่ใช่อะไรที่ไหนฮะวงการแบดมินตัน สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย นะครับ ก็หลายๆคนอาจจะรู้จักว่าหมิวพรปวีที่เป็นแบดมินตันระดับโลกอะที่เป็นมือหนึ่งของไทยนะครับ ไปยื่นหนังสือลาออกจากการแข่งขันซีเกมที่จะถึงล่าสุดนี้ที่จะมาถึงล่าสุดนะครับ นะบอกว่าไม่แข่งแล้วเพราะให้เหตุผลว่า ทางกกทเนี่ยกกทก็คือการสมาคมการกีฬาแห่งประเทศไทย นะฮะกกทที่ตั้งอยู่ตรงหัวหมากอะตรง ข้างๆมหามหาลัยรามคำแหงอะ นั่นแหละนะครับที่สนามกีฬาราชมังนั่นแหละตรงนั้นแหละกกทนั่นแหละ นะครับ ไปตัดเบี้ยเลี้ยง ของนักกีฬา นะฮะล่าสุดที่พูดมาเนี่ยคือไม่ไม่ใช่แค่หมิวพรปวีที่โดนนะครับ เมรัชนกก็โดน วิวกุลวุฒิก็โดน นะฮะทั้งสามคนเนี่ยเป็นระดับโลกนั้นเลย วิวเนี่ยเป็นมือสามของโลกนะฮะล่าสุดปีที่แล้วเนี่ยเป็นมือหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ลงมาแล้ว เมรัชนกก็ระดับโลกใครๆก็รู้สามคนนี้เก่ง แต่ คือ คุณไปตัดเบี้ยเลี้ยงพนักงาน คือจากที่เบี้ยเลี้ยงเนี่ยคือนักนักไม่นักกีฬาเนี่ยต้องได้ที่ที่ได้ข่าวมาที่มาเลเซียเคยมานะ คือต้องได้เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาท นะครับ แต่ตัดเหลือแค่ หกพัน คือมันหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วให้เหตุผลว่ายังไงนะครับ ให้เหตุผลว่านักกีฬาไปตรวจร่างกายทางวิทยาศาสตร์ไม่ ไม่ทัน แค่เหตุผลแค่นี้ นี่คือสิ่งที่เขาตัด เบี้ยเลี้ยงนักกีฬา นะฮะ เอาจริง คือมันเป็นเรื่องทุเรศนะจริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่แบบว่า คือมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะจริงๆเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่า ทุเรศและแบบว่าข่าวเช้าที่แม่งไม่มีใครควรทำกันนะจริงๆคือไม่รู้นะครับว่าคือเห็นไม่ไม่ควรจะทำจริงๆ คือต่างประเทศอาจจะมีก็ได้แต่เราไม่รู้ไงแต่นี่คือบ้านเราเรารู้ไง แต่วงการกีฬาของเราไง นะฮะล่าก่อนหน้านี้ข่าวเช้าอะไรปลดอิชิใช่ไหมฮะเพราะว่าเพราะอะไรไม่รู้จนถึงตอนนี้เรายังไม่รู้สาเหตุจริงๆที่แท้จริงเลย ว่าเป็นเพราะอะไรอันนี้มาเข้าเรื่องแบดมินตันอีกแล้ว ถ้าหมิวพรปวีไม่ไปยื่นเรื่อง ถอนตัวออกจากการแข่งขันซีเกมบอกเลย เรื่องนี้ก็ไม่มีไม่ไม่เป็นข่าวแน่นอน ถูกไหมฮะทุกคน แต่ตอนนี้มันเป็นข่าวเช้าขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วคนที่ยืนยันคือไม่ใช่ใครนะฮะเมรัชนกกับบิวกุลวุฒิสองคนที่ยืนยันออกมาว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง ที่แบบว่า ตัดเบี้ยเลี้ยงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย นะฮะซึ่งผมว่ามันมันเป็นเรื่องทุเรศมากแล้วนักกีฬาออกมาพูดนะครับว่า ทุกๆครั้งเวลาที่ไปแข่งขันซีเกมจริงๆจริงๆเนี่ย นักกีฬาเนี่ยสิ่งที่ เขาไปเนี่ยเขาดูแลตัวเองนะ ดูแลตัวเองออกค่าใช้จ่ายเองสักส่วนใหญ่เอาจริงผมพูดตรงถ้าไปแข่งขันซีเกมแต่ละครั้งเนี่ยถ้าได้แค่ หกหมื่น บาทอย่างเงี้ย ดูแล้วยังไงก็ไม่พออยู่แล้ว ไหนจะค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยค่าเครื่องค่าด้วยทุกอย่างนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าดีเทลลึกๆมันเป็นยังไงนะฮะว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย คือ วงการกีฬาหรือว่าสมาคมเขาออกให้หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับจริงๆ แต่เห็นที่หมิวพรปวีออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่า คือบางครั้งเนี่ยเวลาที่ไปแข่งเพื่อประเทศเนี่ยเขาจะต้องออกเองบ้างเลยค่าใช้จ่ายเขาจะต้องออกเองเลย ซึ่งเอาพูดตรงว่าคือเราไปแข่งด้วยใจอะ เรารัก ทีมชาติอยู่แล้วไปแข่งด้วยใจแต่ว่าคือทำไมเราต้องมามาออกเงินค่าใช้จ่ายเองในเมื่อเวลาที่แข่งขันมาแล้วคนที่ได้หน้าคือประเทศชาติถูกไหมในเมื่อสมาคมเขาก็มีงบประมาณให้อยู่แล้วอะ ถูกไหมฮะ แล้วคิดดูทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนเดียวไง คือสามคนเนี่ยเป็นระดับโลกที่ออกมายืนยันแล้วว่ามันเกิดขึ้นจริงอะไรแบบเนี้ย เนี่ยฮะ คือมันจะให้เกิดเรื่องเฉาๆแบบเนี้ยทุกวงการเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้จากฟุตบอลมาตอนนี้ล่าสุดเป็นแบดมินตันแล้วเดี๋ยวสักพักแม่งน่าจะมีวอลเลย์บอลมา นะฮะก็ประมาณนี้ฮะติดตามต่อไปแต่ว่าเนี่ยเมื่อเมื่อคืนนี้ที่เรา ล่าสุดมาเนี่ยหมิวพรปวีก็เข้าไป คือทาง นายกสมาคมของ เอ่อแบดมินตันน่ะก็เข้าไปคุยหมิวพรปวีแล้วก็ให้เขาเข้ามาแข่งขันเหมือนเดิมแล้ว นะฮะแล้วใครคือผู้อยู่เบื้องหลังรู้ไหมฮะ นายกแป้งครับผมนายกแป้ง นายกแป้ง คิดดูอ่ะ คือแม่งเอาโจรมาเป็นคณะกรรมการ กกทอ่ะคิดดูอ่ะ <laughs> กูจะบ้าตาย มันคือแป้งมันคือแป้งเออเป็นไงล่ะ อีกแล้วนะครับท่าน <coughs> พูดแล้วน่าปวดหัว เออคือคือก็ไม่รู้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่ะ ผู้ว่ากระทรวง เกษตรถูกไหมฮะ ไปนั่งเป็นประธานการปราบปรามสแกมเมอร์ เสร็จแล้วเป็นคณะกรรมการกกทด้วย ซึ่งกูก็งงว่ามึงจะควบตำแหน่งอะไรนักหนา ถูกไหมฮะ จะบ้าตาย นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็ยังไงพรุ่งนี้มานั่งคุยกันนะครับผม